ท่านเปรียบเทียบบุคคลผู้บริโภคกามเทวดาที่บริโภคกามมีผัวมีเมียอันเป็นทิพย์ ท่านบอกว่า อัตถิกังกุรูปมา เปรียบเสมือน ขออภัยแปลตรงๆเปรียบเสมือนสุนัขแทะ กระดูก อร่อยจนเพลีย แต่ก็ไม่เคยอิ่ม กลืนน้ำลายเจ้าของ พันว่า กุกโรอัตถิกังกรูปมาเหมือนสุนัขแทะกระดูกด้วยความหิวโหย นอนตะแคงแหนอยู่หันแล้วกลืนน้ำลายเจ้าของแสบอยู่หัน บ่อิ่มจักเถื่อ บางทีท่านก็เปรียบ เหมือนคบเพลิง เหมือนบุคคลถือหญ้าแห้งเอาไฟจุด แล้วก็ถือส่องในเวลากลางคืนลมก็พัดทวนมา ถ้าจะทิ้งก็กลัวจะไม่มองเห็นอะไรอยู่ในความมืดถ้าจะถือไปมันก็จะไหม้หัวมันร้อน ท่านเรียกว่าตินนุกกูปมาเปรียบเหมือนท่อนหญ้า ที่ถูกไฟที่จับส่อง บางทีท่านเปรียบเหมือนฝันสุปินกูปมา เปรียบเหมือนความฝันสิ่งที่ได้สิ่งที่มีสิ่งที่เป็นไม่ว่าลูกผัวเมียทรัพย์สมบัติข้าวของเงินทอง เหมือนความฝันอันเจิดจ้าอำไพ พอตื่นขึ้นจากฝันสิ่งที่มีในฝันก็ พังทลายลงไป เรามาอยู่ในโลกนี้ก็ดี สิ่งที่เราได้เรามีเราเป็นอยู่ในขณะนี้เหมือนกับฝัน อีกหน่อยก็จากกันไป เอโกวะมัจโจอัจเจนติเอโกวะชยเตกุเร สัมโภคะปรมาเตวะสัมโภคาสปปานิโน เมื่อเวลาเรามาเราก็มาคนเดียว เมื่อเขามาเขาก็มาคนเดียว เมื่อเขาจะจากไปจากโลกนี้เขาก็ไปคนเดียวไม่ชวนใคร ไม่ได้สั่งได้ลาใคร สัตว์ทั้งหลายมาพบกันชั่วครู่ชั่วยามในโลกนี้ ผูกพันกันชั่วครั้งชั่วคราวแล้วก็จากกันไปเหมือนฝัน เนี่ย ท่านตีโทษของกามโทษของสวรรค์เรียกว่าอาทีนวกถา แต่เยอะถ้าเอามาพรรณนานี่หลายชั่วโมงจะจบ ทีนี้ท่านก็เลยย้อนขึ้นมาอีกพูดถึงสิ่งที่ดีกว่าสวรรค์ คือการข่มใจออกจากกามข่มใจออกจากสวรรค์แม้ไม่อยากออก นี่พวกเรามาจากบ้านจากเรือนเนี่ยไม่อยากมานะเสียดาย กำลังข่มใจออกมาท่านเรียกว่าเนคขมกถา อยู่บ้านป่านนี้อยากกินอะไรก็กินอยากกินร้อนอยากกินเย็นตู้เย็นมี เตาไฟฟ้ามีอาหารอยากจะกินชนิดใด อยากจะนอนขนาดไหนจะตื่นเวลาใดสบายตามใจตามใจอยากฟรีสไตล์นั่นคือตาม กระทำไปตามใจชอบเรียกว่ากามมวตา หมุนไปตามความใคร่อยากของตนเอง แต่มาถึงที่นี่ไม่อยากลุกก็ต้องลุก ตี 1:45 ตี 1:50 ระฆังกังวานขึ้น ผู้ที่มีความแกล้วกล้าแล้วทางอินทรีย์ก็ลุกมาก่อน ระฆังมานั่งเป็นแถว